สูงร้อยสามสิบบวกบวกเนี่ยเนาะ
เออร้อยสามสิบบวก
ลูกผู้ลูกแม่ละครับ
ลูกเมีย
โอ้ลูกแม่ หกสิบห้าก็ราคาห้องได้ลูกแม่พร้อมเนาะ
ครับครับ
อืม นี่ นี่ครับลูกแม่ จักเดือนแล้วครับเนี่ย ลูกจักเดือนแล้ว
แล้วแปดเดือนนี่แล้ว
เราแปดเดือนเนาะก็น้ำนมเขาดีเนาะ สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพหลักขออนุญาตเอิ้นพี่น้องคือเก่านะครับสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเองรายการควายไทยสร้างรายได้ของช่องเก่าชนะจนสิพาพี่พาน้องมาอยู่ตลาดนัดบ้านท่าเนินตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาครับผม เสร็จสิ้นจากภารกิจตลาดนัดนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปต่อตลาดนัดบ้านชาติตำบลเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นต่อนะครับเนาะครับพี่น้องครับสำหรับบรรยากาศตลาดนัดบ้านท่าเนินก็ต้องบอกว่าคึกคักเต็มไปด้วยงัวนะครับเนาะควายก็สิมีอยู่มุมเดียวโซนเดียวกับอาจสิใช้เวลาบ่ดนเด้อครับเด้อก็สิไปต่อที่ตลาดนัดบ้านชาติครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปเยี่ยมชมเข้าสู่เนื้อหาของคลิปแล้วก็ขออนุญาตทิ้งท้ายคลิปไว้ด้วยคำกล่าวสวัสดีครับ เอาเสี่ยเอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้มาจักโตครับ
วันนี้เอามาสี่ตัวครับ
สี่โตเนาะ
ครับผม
เอาขอเบอร์โทรศัพท์อีกคือเก่า
ศูนย์เก้าสามห้าสี่สองแปดเก้าศูนย์ศูนย์ครับ
ครับผมใส่แน่ตัวนี้ตัวแรกนี่เท่าไหร่เปิดไปเท่าไหร่
แม่นี่เปิดไว้หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าแม่เดียวตีให้ลูก
แม่ลูกครับ
อ่าแม่ลูก
ครับผม
หกหมื่นห้า
แม่ลูก
จากลูกแล้วครับนี่ประมาณ
โอ้ลูกหาลูกหกคนแล้ววะผมว่า
อ่าลูกหาลูกหกแล้วเนาะ
ครับผม
อืมราคานี่ก็ราคาห้องท้องว่างบ่แล้วตอนนี้
ครับ ท้องได้สองเดือนกว่าๆเหรอ
ท้องพอกับพออย่างแล้วครับ
พอบ้านๆนี่แหละครับ
อ่าพอบ้านๆเนาะ
ครับผม
ท้องกับพอบ้านๆ
ท้องก็พอบ้าน
เปิดไว้พร้อมลูกผู้ลูกแม่
ลูกตัวผู้ครับ
เปิดไว้พร้อมลูกตัวผู้
ครับผม ลูกตัวผู้
เปิดไว้พร้อมลูกตัวผู้ สูงเท่าใดเนาะ
สูงร้อยสามสิบห้าประมาณนี้วะผมก็บ่ได้วัดเนาะความสูง
ร้อยสามสิบห้าเออถึงอยู่ครับถึงอยู่
ครับ ครับ ร้อยสามสิบห้านี่แหละ
นานจีร้อยสามสิบห้าถึง
ครับผม
ลูกผู้จักเดือนแล้ว
ลูกผู้สี่เดือนครับ
ลูกผู้สี่เดือนครับ
ครับ
พี่น้องกับเมือง
สี่เดือน
เนื้อดีเนาะเนื้อดีกว่าแม่อีก
ครับ ครับผม น้ำนมแม่นดี
อ่านมนมแม่ดี
ครับ
แม่ก็สิโซเนี่ย
ครับผมลูก
ไปได้กินหญ้าใหม่ก็สิอ้วนอยู่เนาะเพราะว่าโครงสร้างเขาใหญ่เนาะ
ครับ โครงสร้างไงครับ
อืมแม่กระดูกใหญ่อ่าง
หนาลึกอ่าง ครับ
ลึกดีคู่นี้เด้อ
คู่นี้แม่นี่เปิดไว้หกหมื่นแปดครับ
หกหมื่นแปด
ครับผม
อันนี้ลูกสาวจักเดือนแล้วเนี่ย
ลูกสาวสามเดือนครับ
นี่ครับพี่น้องลูกสาวสามเดือนโอ้คือสูงแถบบัดทีนี้แม่นสิเมตรหนึ่งแล้วทีนี้
ครับ ครับสามเดือนสูง
เมตรกว่าแล้วเนาะ
ครับ เมตรกว่าๆแล้วล่ะ แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ด
อืม แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ด
ครับผม
หกหมื่นเท่าไหร่ก็
หกหมื่นแปดครับ
หกหมื่นแปดก็ราคาห้องที่เก่าแล้วเนาะ
ครับ ราคาห้องครับ
หกหมื่นแปดราคาห้อง
ครับ
นี่มาเมืองแม่เขา
ราคาร้อง
ลูกผสมบ่เนี่ย
ลูกผสมมูล่าครับ
อ่าผสมมูลาสูงเท่าไหร่
สูงร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดอ่านี่ครับร้อยสามสิบเจ็ดเดี๋ยวสิให้เทียบกับแม่ก่อน
ครับ
ไปเรียกันเนาะ
ครับผม
อ่าไล่เลียกัน
ไล่เรียกันครับ
เดี๋ยวให้มึงหน้ามึงมึงหลังก่อนอันนี้ก็แม่นเนาะแม่นี่
แม่นี่
โอ้แม่นี่บ่แม่น
ของเพิ่นครับ
แม่นี่ของเสียเดียว
ครับ
อ่าขอมึงหน้าชมหน้าชมด้านหน้าลูกผสม
ลูกผสมครับ
ลูกผสมมูลานี่ครับพี่น้องหา
ลูกผสมมูล่า
ผู้ใดอยากหาแม่บอกลูกผสมเนาะ
ครับ
ได้ลูกแม่พร้อม
ได้ลูกแม่พร้อมครับ
เปิดไว้ก็เบาๆ
ราคาเบาๆครับ
หกสิบแปด
ครับ
กับส่วนสูงร้อยสามสิบเจ็ด
ครับ น้ำนมดีโพดครับ
น้ำนมดีลูกตัวใหญ่โอ้ลูกใหญ่
ลูกผสม ครับ
ลูกสามเดือนวัดเตีย
ครับผม
โอ้สูงใหญ่ข้างนอก
ครับ
นี่พี่น้องเด้อเมืองเด้อลูกผสมลูกสาวสามเดือนสูง
สูงดีครับลูกสาว
โอ้
ลูกสาวเพื่อนสูงดีโพด
นี่ลูกสาวสามเดือน
ครับ
โอ้อันนี้เทียบกับตัวนี้นี่เนาะ
ครับเจียวก็ตัวสี่เดือน
เอาสี่เดือนนี่
ครับ
ใหญ่กว่าตัวสี่เดือน
ครับผม
เอาใหญ่กว่าตัวผู้อีก
นี่ก็ตัวผู้
เอออ่านี่ได้ครับแม่ลูกคู่กันเออน้ำนมเขาดีอยู่เนาะเสีย
ครับผม
เสียเนาะ
น้ำนมดีโพดครับ
อืมอ่ะครับพี่น้องสนใจจังไดก็โทรเข้ามาสอบถามเสี่ยเอมึง
ครับ ครับผม
ครับผมมื้อนี้มีให้ชมถึงรถแม่นบ่
บ่ครับของเพิ่นดอก
อ๋อถึงรถบ่แม่นเด้อครับเด้อ
ครับของรถของเพิ่น
ครับขอบคุณครับเสี่ยเอครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ หก
อุทัย
อุทัยเนาะครับเนาะบ้านใด
สามเตียง
สนามเทียงอ่าเบอร์โทรศัพท์ครับผม
นี่ยังไง
ศูนย์เก้าแปด หนึ่งศูนย์หนึ่ง เก้าสามแปดศูนย์อ่าครับมื้อนี้จักโตโคมแม่ลูกบ่
มาเก่าโต
ใส่ทั้งรถคุณบ่โอ้
ทั้งรถ
อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่โคมแม่ลูก
เปิด หกสิบห้า
นี่หกสิบห้าเนาะสูงหลายบันไดแล้วครับเนี่ย
บ่ได้วัดว่าร้อยสามสิบเกินบ่
อ่าประมาณเตี้ย อ่าอ่าป่ะหกสิบห้านี่ราคาห้องเตี้ย
ราคาห้องครับ
ราคาห้องอืมอืมอ่องคองามเนาะ ตาแต้มแก้มจ้ำ อ่องคอควายจักลูกแล้วครับเนี่ย
แม่นเอาหมกตองนี่ใส่มีบ่เนาะนี่บ่เลย
ควายจักลูกแล้วพ่อ
กล้วยแล้วสามลูกเหรอ
สามลูกเตี้ย อืม
มีบ่เลย
ควายเราสามลูก สูงร้อยสามสิบบวกบวกเนี่ยเนาะ
เออร้อยสามสิบบวก
ลูกผู้ลูกแม่ละครับ
ลูกเมีย
โอ้ลูกแม่ หกสิบห้าก็ราคาห้องได้ลูกแม่พร้อมเนาะ
ครับครับ
อืม นี่ นี่ครับลูกแม่ จักเดือนแล้วครับเนี่ย ลูกจักเดือนแล้ว
แล้วแปดเดือนนี่แล้ว
เราแปดเดือนเนาะโอ้น้ำนมเขาดีเนาะ ตัวใหญ่เนาะน้ำนมดีเนาะ โอ้งามครับพี่น้อง ลูกแม่
นี่เกียนนี่ละค่อยโนถึงบ่บุ
ขาใหญ่ขาใหญ่กระดูกขาใหญ่ดี ลูกแม่ลูกบ้านๆนี่ดิครับพ่อบ้านๆนี่เตีย
เออพ่อบ้านๆนะครับ
อืม แต่เขาน้ำนมดีแล้วครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปเมืองทางนี้ก่อน
หลอดยังเงินนี่
นี่
นี่เอาเบียงเงินนี่เรื่องเดียวกันเลยวะ
หกเดือนแม่สาวน้อยหกเดือน
เสียให้ผมเท่าใดบอกมาหันรถ ผมไม่ได้ขายผมอยากค่อยดึกเมืองพ้นดีนั่น
สวยงามครับพี่น้องหกหกสิบห้าต่อรองได้
เอาให้เป็นตัวเลข โอ้ยดีให้ไปยังไง
ใส่มีมีต้องลดอีกบ่
พูดเหลียวทั้งหมด
เตี้ย
หลาย
มีแต่ตัวผู้เตี้ย
ตัวผู้ตัวแม่ลูกก็มี
โอ้ใส่น้องผู้ใดสินำเสนอให้จักหน่อย
ไปรถไปเสนอออกโทรทัศน์นะ นั่นดิลูกเมีย
เดี๋ยวผมเอาไม้ใส่ก่อนสิบ่ได้ยินเสียงโทษด้วยครับ
ยังก็
เดี๋ยวสิบ่ได้ยินเสียง ใส่ครับทั้งรถนี่เตี้ย โทษโทษ ใส่ใส่ทั้งรถ
ทั้งรถมันมีแม่ลูกโคมหนึ่งแล้วก็
ใส่ใส่ล่ะ
เนี่ยแหละแม่ลูกทั้งหน้า
อ่าแม่นลูกนา
แม่ลูกเป็นลูกแม่
นาสุดเตี้ย
เป็นลูกแม่
ตัวใด
นี่นี่นี่แม่ลูกนี่แม่ลูก
อันนี้บ่อันนี้บ่แม่นเนาะ
อันนั้นว่าแม่นั้นเป็นควายผูควายผูสี่ตัว
อันนี้ผู้ อ๋อนี่แม่ลูก
แม่น
เอ่อกสิบ่เอานำเสนอเบิ่งส่วนสูงหลายปานใด
ส้นสูงประมาณร้อยสามประมาณร้อยสามสิบ
ประมาณร้อยสามสิบเคยจักลูกแล้วเนี่ย
แม่ ควายประมาณสามลูก
ประมาณสามลูกอืมนี่เด้อครับลูก
แม่ อ่า
ลูกแม่ที่ครับ
เป็นลูกแม่มันหนึ่งใจจังหน่อยเพราะว่าก็เจ้าเลี้ยงไม่ค่อยดี
ลูกแม่ ลูกแม่จะจอย
คนขี่เมาเลี้ยงลามลืม
อาศัย อาศัยจอยแล้วเขาสิได้ราคาถึงแน่เนาะ
แม่นแล้วก็ไปขุนผู้ใดมีหญ้าหลายก็ไปขุนใส่หญ้าเอา
อ่าไปขุน ผู้ใดมีหญ้าหลายก็ไปขุนได้ราคาถึงแล้วก็ไปขุนให้อ้วนเอาเนาะ
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ก็
เปิดไว้สี่สิบเจ็ด
เปิดไว้สี่สิบเจ็ดลูกแม่สูงร้อยสามสิบบวกเนาะ
ลูก ครับ
ควายลูกประมาณลูกสามเอาเมืองแขวพี่น้องเมืองแขวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ประมาณลูกสาม มันแขวเหลืออยู่แขว
อ่าเดี๋ยวเห็นบ่เนาะหันหน้านี้แล้ว
ครับ
ควายลูกสามส่วนลูกสาวนี่เท่าไหร่เนี่ยจักเดือนแล้ว
ลูกสาวประมาณห้าเดือนหกเดือนนี่ละ
อ่าหาหกเดือนได้นะครับเดี๋ยวเขายังบ่ทันได้จับเหลี่ยมเนาะ
ครับ ครับ
อ่านอกจากนี้แล้วเกรดควายผู้นี่เปิดจังได
ควายผูควายผูสามควายผูมันมีสิมีสามตัวหนึ่งราคาเดียวกันตัวละสองหมื่นแปดพันห้าแต่มีตัวนี้อ่าสามสิบสอง
อ๋อเกรดควายเผือกนี่สองสองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่า
อันนี้จังต้นท้ายสุดนี่เท่าไหร่
ตัวไทยสุดแปดพันห้าสองหมื่นแปดพันห้า
สองหมื่นแปดพันห้าครับพี่น้องบ่ฮอดสามหมื่นเด้อโอ้ใหญ่ต้องบอกว่าราคาเนื้อคักๆเลยเนาะ
ราคาเนื้อสูสี
อืมนี่ได้ครับพี่น้องเฉลี่ยก็คือสามหมื่นกว่าเนาะตัวผู้เนาะ
ตัวผู้มันจะมีตัวเดียวสามหมื่นกว่าหนึ่งรองอีกตัวอีกสามตัวไม่ถึงสามหมื่นดอก
โอ้มีตัวสูงสุดนี่คือตัวเดียวเนาะ
ครับ
นอกนั้นก็สองหมื่นกว่า
ครับ
อืมครับพี่น้องทั้งนี้ก็จะเป็นควายเนื้อกันนะครับเด้อจะเป็นอีกเจ้าหนึ่งเพิ่นบ่เอาลงรถครับนี่อันนี้ก็แม่เฒ่าเนาะ
ครับ
ของของของพ่อบ่
บอกครับของเจ้าเนี่ยครับ
อ๋อของเจ้านี่อ่าบ่เป็นหยังนอกจากนี้อยู่ในฟาร์มเขามีอีกบ่อยู่อยู่บ้านมีอีกบ่
ครับ อยู่บ้านมันมีปล่อยเป็นควายฝูงไปครับ
อืมครับผมอ่าขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ผมชื่อเฮียวครับ
ครับผม
อยู่หัวทะเลครับผม
หัวทะเลเนาะ
ครับ
ครับผม
อำเภอเมืองครับพี่ครับ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าศูนย์สามเจ็ดศูนย์เก้าเก้าห้าหกครับ
ครับ
มื้อนี้เอามาแม่ลูกครับ
แม่ลูก
มาคมเดี๋ยวครับ แม่ลูก
ลูกจักตัวแล้วครับเนี่ย
ลูกประมาณสี่ตัวครับ
สายบ้านๆเตี่ย
ครับสายบานๆครับ
บ้านๆ
ครับ
สูงเท่าไหร่เนาะ
สูงร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้า
ครับผม
ลูกผู้หรือลูกเมีย
ลูกตัวผู้ครับพี่
ลูกตัวผู้เนาะ
ครับ
นี่นะครับลูกผู้ห้องไว้เท่าใดก็
ลองไว้ห้าหมื่นเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับ
ห้าหมื่นเจ็ดห้าหมื่นเจ็ด
ครับ
ราคาห้องเนาะครับเนาะ
ครับราคารองราคาเบาๆครับ
เบาๆต่อรองได้อีก ท้องว่างบ่ล่ะครับเนี่ย
ท้องครับ
ท้องท้องอยู่เนาะ
ครับ
จักเดือนแล้ว
ประมาณสี่ห้าเดือนนะครับ
พ่อเขาเดี๋ยวพ่อพ่อเอียง
พ่อบ้านๆครับเพิ่น
ท้องกับพ่อบ้านๆคุ้มฝูงเตี่ย
ครับพ่อคุ้มฝูง
อืม
พ่อก็ดีกันนะครับ ซื้อมาหลายบาทอยู่พ่อมันตัวนี้
พอดีอยู่เนาะ พอพอตัวใหญ่บ่ พอพอตัวใหญ่อยู่เนาะ
ครับ พ่อตัวใหญ่ครับลูกเบิ่มครับพ่อมัน
อ๋อพอลูกลูกเบิ่มเนาะ
ผมซื้อเข้ามา ซื้อลูก ลูกตัวผู้เข้ามาครับ
อันนี้ลูกผู้จักเดือนแล้วลูก
ครับ แต่อันนี้ลูก บ้านๆนะครับตัวนี้
ลูกบ้านๆ
ครับแต่ในท้องมันนะครับมันน่าจะดีอยู่
จักจักเดือนแล้วลูก
ลูกนี่ประมาณ
ลูก
เจ็ดแปดเดือนเท่านั้นว่าครับ
ลูกจักเป็ดเจ็ดแปดเดือนเนาะ
ครับ
อ่าพี่น้องกับเมืองหูเมืองเขานะครับเด้อก็ยังบ่ทันได้มีเหลี่ยมเขา
ครับยังไม่ได้มีอะไรครับ
ก็ประมาณนั่นแหละครับเจ็ดแปดเดือนได้ ใส่มีตัวใดอีกหมดไป
ไม่มีนะครับมีมาตัวเดียวครับ
อ๋อมีตัวเดียวเนาะ
ครับ
อยู่ทางหัวทะเลมีให้พี่น้องเมืองบ่
ก็มีอยู่หลายตัวครับ
เตี้ยมีจักตัวมีนำเสนออะไรเด้อ
ครับผมมีเบอร์ใหญ่ๆหลายอยู่ครับ
โอ้มีหลายอยู่เนาะอยู่ฟาร์มเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องสนใจกับติดต่อเข้าไปอีกเนาะครับเนาะเพื่อใดผู้ใดอยู่ใกล้ หรือสิขอเมืองรูปเมือง คลิปก็ขอเพิ่มเติมเข้าไปได้รายละเอียดเพิ่มเติมอ่ะ
ครับ
เสียเดียวสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับผม
เปิดไว้เท่าไหร่ก็
เปิดไว้หกหมื่นเก้าครับ
หกหมื่นเก้า
ต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองไหนคือเขามีสายมีอย่างบ่
อันนี้เพิ่นมาเป็นลูกยกมงคลครับ
นี่ครับ
ครับนำเสนอพี่น้องเนี่ย
สายเลือดดาวเหนือครับ ลูกดาวเหนือครับ
ลูกดาวเหนือจักปีแล้วครับเนี่ย
ปีเจ็ดเดือนนี่แหละครับ
อืม ลูกดาวเหนือปีเจ็ดเดือนอ่ะพี่น้องเมืองเมืองให้เมืองหน้าตา เมืองหน้าเขา